สวัสดีครับ วันนี้นะครับวันพุธที่ 21 เมษายนนะครับ 64 นะครับ หลังจากที่พวงมาลัยไฟฟ้าของผมหมดไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ หลาย ๆ ท่านนะครับ โทรมาถามนะครับ และ inbox เข้ามานะครับ บางท่านก็ผมตอบไปบางท่านผมก็อาจจะไม่ได้ตอบต้องขอโทษนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจนะครับ บางครั้งนะครับที่ทักมาข้อความมันไปซ่อนอยู่ในช่องสแปมนะครับ ผมมองไม่เห็นนะครับนะฮะตอนนี้นะครับสินค้าได้มาใหม่ ๆ เลยนะครับเพิ่งจะเปิดตู้นะครับ สินค้านะครับเป็นของเชียงกงถอดจากรถประเทศญี่ปุ่นนะครับ รถทุกคันที่เข้ามานะครับ ไม่ใช่รถอุบัติเหตุนะครับ เป็นรถที่ขับได้ปกติทุกคันนะครับนะฮะเขาจงใจขับเข้ามาทำลายนะครับ เพราะว่าหมดอายุนะฮะสำหรับประเทศญี่ปุ่นภาษีมันจะแพงเขาก็จะเลิกใช้นะครับ ใช้ไม่กี่ปีก็จะทำลายแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของนะครับ เห็นเยอะๆแบบนี้นะครับ มีไม่กี่ตัวเองนะครับ มีคนจองไว้ก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับ ใครที่พร้อมจะเป็นเจ้าของรีบติดต่อมาเลยนะครับ หมดชุดนี้แล้วรออีกนานเลยนะครับ เพราะว่าคนไทยที่ไปตัดรถที่ญี่ปุ่นเดินทางกลับมาเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้แทบจะไม่มีใครอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาไปอยู่กันหลายเดือนแล้ว โอกาสที่จะกลับเข้าไปนะฮะก็คงจะยากนะครับ เพราะว่าต้องไปกักตัวต้องไปทำวีซ่าใหม่นะครับ ก็ถ้าหมดชุดนี้แล้วก็คือรออีกนานพอสมควรเลยนะฮะใครที่เคยสั่งซื้อไว้หรือใครที่มีลูกค้าประจำนะฮะสามารถสั่งไปเก็บไว้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ